สวัสดีเจ้า พบเจอกับช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวเหมือนเดิมนะเจ้า คลิปแรกของปี๋ 23 นะเจ้า หรือว่าปี๋ 66 ก็เจ้า นี่ มาแก้หนาวกันหน่อย 20 บาทเจ้า ตะลิงปลิง มาจัดกันหน่อย โอ้โห หนาว หนาวขนาดเลยนะเจ้า กินส้มแก้หนาว นี่ เอามาใกล้ๆ อี้ก่อ หรือว่าจะใด เนี่ยเนาะ ชุดละ 20 บาทวะเจ้า เปิ้นมีน้ำจิ้มตวย นี่ หนาวมาก บ่ได้ทำหยังเนาะเจ้า บ่ได้เยียะกับข้าว แล้วก็บ่ได้ออกไปตังไหน หนาวขนาดเลยเจ้า ติ๊ง ชิมผ่อก่อน เอาละเน่อ มา โคตร โอ้ย สุดๆ เดี๋ยว เบียร์จะเอาฮ้องแบบไหนดี คือมันเห็นแก่นมันหน่อยเนาะ โอ้โห กินส้มแล้ว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ เห็นชัดๆ เลย แก่นใหญ่ๆ วันนี้บ่ได้แป๋งฉากข้างหลังแต่เนาะ บ่แป๋งก็ได้เนาะเจ้า หนาว หนาวจนขี้คร้านไปทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ นี่ จัด ปี้วันน่ะเป๋นคนเริ่มต้น ซื้อมาจวนกิ๋นแล้วก็บ่ยอมมากิ๋นเตย นี่ จัด ลูกตี้สาม โอ้โห สุดๆ ขนาดว่าพริกมันนี่หวานเนาะ นี่ โอ้ หอม แค่นี้ เดี๋ยวพริกมันจะตก นี่ กะปิ กะปิ ต้องปะฮ้องโอรส <laughs> นี่ ย่ำหมดเตื้อ มีแถม หัวนี่จะมีละ <laughs> ผม บ่ใจ้หัว นี่ ใส่ชูรสลงไปอีก เอา นี่ อันนี้ชูรสนะเจ้า บ่ใจ้น้ำตาลทรายนะ มา จัด เหมาะไปอย่างนึ่ง โอ้ ตกไปตังไหน กะปิแถมรอบนึ่ง นี่ นี่ โรยด้วยผงนัว มีละหัว ผมหัวหมดกำนี้แหละ มา จัด ไหวแล้ว ไหวนี่หมายถึงว่ากะปิ เอาน้ำปลาหวานแถมกำนึ่ง งดขึ้นมาจะอี้ นี่ ยิ่งกิ๋นยิ่งเพลิน นี่ โอ้ ชูรสใส่หน่อย ปอแล้ว ปอแล้ว บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้วส้ม ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า